เดี๋ยวจะถ่ายรูป
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาถึงจุดของปากปล่องภูเขาไฟกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินลงกันไปนะครับ ก่อนลงไปให้ชมวิวก่อนครับ วิวสวยมากครับ เป็นธรรมชาติต้นไม้สวยมากเลยครับพี่น้อง สวยมากเลย สวยมาก สวยมาก อ่า เราไปกันเลย <coughs> อ่า ไปเลย ไปเลยลูก ไปเลย เดินไปเลยครับ อ่า ตอนนี้ก็จะทำเป็นสะพาน อ่า ให้คนเดินนะครับ สวยงามมาก อ่า สวยงามมาก สวยงามมาก อ่า ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานคนเดินเหมือนกัน หลังจากที่เราลงไปจากตรงนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือสมาชิกที่มาเที่ยวด้วยกันครับวันนี้ อ่า ลูกหลานเราเอง ลูกหลานของผมเองครับ มาเที่ยวด้วยกัน อ่า เขาพาผมมาเที่ยวต้องบอกว่าอย่างนี้ เขาพาผมมาเที่ยวครับ ผมมาจากกรุงเทพนะครับ ผมมาจากกรุงเทพ อ่า อ่า มีโอกาสก็เลยพาผมมาเที่ยว อ่า ตรงนี้ก็ถึงจุด อ่า จุดที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ปากปากของภูเขาไฟ
ปาก อ่า ปากปล่องภูเขาไฟครับพี่น้อง เป็นจุด อ่า ถึงเรามาถึงจุดจุดตรงนี้แล้ว ปากปล่องภูเขาไฟ
เขาทำจุดเที่ยวอีกที่หนึ่ง จะมีทางโน้น
มีทางโน้นด้วย มีทางโน้นด้วย มา เราลงไปดูเลย มีอะไรบ้าง ผมก็ไม่เคยมาครับพี่น้อง อ่า ผมมาก็คือน้องๆก็พามาเที่ยว ต้องให้เขาเป็นคนแนะนำ ก็เป็นเจ้าถิ่น <laughs> ผมก็เป็นคนเจ้าถิ่น แต่ผมไม่เคยมาเที่ยวเลย <laughs>
มีสะพานให้เดิน
อ๋อ มีสะพานให้เดิน
สะพานที่เขาถ้ามันแค่น้ำแบบ
อืม
แล้วก็สะพาน
โอ้ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันสวยขนาดไหน
ไม่ต้องไปถึงเกาหลีนะเนี่ยเขาจะมี กุญแจคล้อง
อ๋อ <laughs>
ไม่ต้องถึงเกาหลีเลยมาถึงที่นี่ก็พอ
ต้องถึงเกาหลี เออ
เป็นคู่รัก
อ๋อ <laughs> คนที่เป็นคู่รัก
เอากุญแจมาคล้องเลย
<laughs> เอากุญแจมาคล้อง คล้องเพื่อยังไงครับ
ค่ะ เพื่อให้รัก กันตลอดไป
โอ้ <laughs> ไม่ต้องไปเสริมที่เกาหลีแล้วใช่ไหมอ๋อมาแค่ตรงนี้ก็พอเอากุญแจมาคล้องไว้พี่น้อง
ค่ะ ค่ะมาถึงแค่ตรงนี้
อ่า อยากให้รักกันนานๆต้องเอากุญแจมาคล้องเอาไว้
ค่ะ
เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ อ่า ซูมดูใกล้ๆ นี่ไงครับพี่น้อง นี่ ครับ
ข้างล่าง
อ่า โอเคครับ
คล้องกุญแจอธิษฐาน
อ๋อคล้องกุญแจแล้วอธิษฐานแล้วก็คล้องกุญแจใช่ไหม
ของคน คนรักของที่รักชอบ
อ่า อ้าว
ขึ้นไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
อ่า นำเลยจะไปทางไหนนำเลย
นี่คืออะไรนี่เป็นสะพาน
อ้าว ต่อเลยพี่น้องต่อเลยครับอ่าตอนนี้ถึงจุดไหนแล้วครับ
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสะพาน
โอ้เป็นสะพานตรงนี้พี่น้องสวยมากเลยค่อยๆเดินนะตรงนี้
ไม่ต้องถึงเมืองนอกมาแค่
ไม่ต้องถึงเมืองนอกมาแค่เมืองไทยเนี่ยมาแค่บุรีรัมย์มีหมดทุกอย่างครับพี่น้อง มาแค่เขากระโดงจุดเดียวมีทุกอย่างเลยโอ้ตอนนี้
พ่อท่านเจ้าของสะพาน
อ่า วิวสวยมากเลยพี่น้องวิวสวยมากๆเลย อ่าผมจำได้ว่าตอนเด็กๆผมก็เคยมานะแต่ว่าจุดตรงนี้ยังไม่มีนะครับ อ่าสมัยที่ผมยังเรียนอยู่ชั้นปชั้นประถมนะครับ อ่าตรงนี้ก็ยังไม่ทำสะพานสะพานข้ามตรงนี้ยังไม่มีครับ อ่าฝั่งนี้ก็ยังเป็นธรรมชาติเป็นป่า ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาว่าเป็นจุด อ่าปล่องภูเขาไฟ ตรงที่ว่าภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นหลุมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นหลุม อ่าร่องรอยของ อ่าการระเบิดของภูเขาไฟนะครับพี่น้อง
นั่นก็คือตอนที่พวกเรามาพระประธานใหญ่ที่
อ่า อ่าพระประธานใหญ่ที่อยู่ตรงนู้นพี่น้องที่เราที่ตอนแรกเรามาอยู่ตรงนู้นนะครับ
ข้างบน
อ่าข้างบนนู้นตอนนี้เราเอ่อนั่งรถลงมาอีกชั้นหนึ่งตรงปากปล่องภูเขาไฟก็คือจุดนี้
ค่ะ
อ่าตรงนี้คือปากปล่องภูเขาไฟนะครับพี่น้องเนี่ยบริเวณนี้
จะทำให้ นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยว
อ่า เขาทำสะพานให้นักท่องเที่ยวไว้ได้ดูตรงจุดนี้
สถาน ได้ได้
อ่าเห็นไหม
ได้ถ่ายแบบถ่ายรูปอ่า
ได้ถ่ายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไรก็ตามนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์เลยพี่น้อง นะครับเชิญชวนพี่น้องทุกคนเลยที่เอ่อได้รับชมคลิปอันนี้ อ่า ถ้าใครมีโอกาสมีเวลาก็เข้ามาเที่ยวชมได้เลยนะครับพี่น้องสวยงามมาก เนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวประวัติศาสตร์และก็ เป็นแหล่งธรรมชาติที่สำคัญ อ่ะตอนนี้เราก็เดินเข้าไปต่อตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่เอ่อข้างล่างก็ทำ นะฮะบริเวณนี้ไอ้เนี่ยฮะ ทำ ถนนให้คนเดินรอบนะครับ สวยงามมากครับพี่น้องสวยงามมาก นะครับเราไม่ต้องไปถึงต่างประเทศหรอกครับให้เงินทองมันไหลออกนอกประเทศโดยเปล่าประโยชน์นะครับ อยู่แค่ในเมืองไทยนะครับแค่จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดเดียวนี่ มีแหล่งท่องเที่ยวคุ้มมาแล้วพี่น้องไม่ต้องไปถึงไกลถึงต่างประเทศหรอกครับให้เสียเงินเสียทอง ที่เรามาเที่ยวนี้ก็ฟรีไม่มีเงินไม่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเราอาจจะเสียแค่ค่ารถเดินทางมาเท่านั้นนะครับพี่น้อง
จะพาลงเดินเลย
อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่จะลงเดินไปเดี๋ยวผมขอแพนเข้าไปดูสะพานให้พี่น้องได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง เนี่ยสวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากสวยงามมากนะครับ อ่าผมถ่ายเอาไว้เผื่อเอ่อพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาดูก็มาดูจาก วิดีโอชุดนี้ได้นะครับพี่น้องครับ ไปดูต่อกันเลยว่า อ่าถัดไปมีอะไรอีก นะครับ อ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะมีจุดบริการขึ้นรถสำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะลงลงเขานะขึ้นลงเขา ก็จะมีจุดบริการจะมีรถรับส่งตรงนี้นะฮะสิบบาทนะครับ คนละสิบบาทนะฮะก็จะมี อ่าจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีค่าบริการค่ารถคนละสิบบาทสิบบาท ตรงนี้ก็เป็นทางที่เราลงมาจากเมื่อกี้ถ้าจุดที่เราจอดรถเมื่อกี้ก็จะวนลงมาตรงนี้แล้วก็ลงไปตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นรถบริการรับส่งผู้นักท่องเที่ยวใช่ไหมครับอ๋อใช่ครับเก็บค่าโดยสารยังไงครับ
ถ้าปากปล่องลงด้านล่างคนละสิบบาทครับผม
ครับผมถ้าขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ถ้าขึ้นไปข้างบนก็สิบบาทครับ
ก็อีกสิบบาท
ขึ้นข้างบนคนละสิบบาทเหมือนกันครับ
อ๋อสิบบาทเหมือนกันครับผมอ่าพอดีผมถ่ายทำช่อง YouTube นะครับครับผมคนรักธรรมชาติครับผม ขอบคุณมากครับ ครับผม อ่าคนรักธรรมชาติครับ ครับผม อ่าเมื่อกี้ก็ได้พูดคุยกับอ่าพี่ อ่าที่เขาให้บริการรับส่งผู้โดยสารขึ้นรถ อ่าขึ้นลงภูเขานะครับซึ่ง สวยงามมากพี่น้องเมื่อกี้ผมให้ดูสะพานจุดหนึ่งแล้วตรงนี้มาให้ดูอีกมุมหนึ่งด้านข้างนะครับ สวยงามมากครับพี่น้องสวยงามมากระวังล้มนะลูกระวังล้มค่อยๆอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อ่าเด็กๆซนครับเด็กๆตามภาษาก็ต้องสนุกเนาะ <laughs> บางทีเราเป็นผู้ใหญ่ก็ อ่ามีทางเดินพอดีเราเป็นผู้ใหญ่เราเห็นเด็กวิ่งก็เราก็กลัวอันตรายเดี๋ยวลื่นล้ม ไหลไปนู่นอีก นะครับไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่ง
นี่สะพานที่เราข้าม
อ่านี่ไงสะพานที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ที่เราข้ามมาเมื่อกี้ที่ เนี่ยฮะสวยงามมาก เมื่อกี้เราข้ามมาจากมุมนู้นมานี่ นะครับมานี่ มานี่แล้วเราก็วนมานี่ นะครับ เมื่อกี้ต้องจุดขึ้นรถเอ่อสำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นรถเอ่อขึ้นลงเอ่อปล่อง เขาภูเขาไฟก็ ขึ้นตรงนั้นแล้วเราก็จะลงตรงนี้ ตอนนี้เราก็เดินเที่ยวต่อนะครับ เป็นทางที่ก็ทำให้นักท่องเที่ยวได้เดินดูรอบปล่องภูเขาไฟตรงนี้ก็จะเป็น ปล่องภูเขาไฟครับพี่น้อง อ่า อ่ามาให้ดูอีกจุดหนึ่งอันนี้จะเป็นปล่องภูเขาไฟนะครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นปล่องภูเขาไฟนะครับ อ่า อันนี้ก็เราก็จะมาเดิน เดินรอบๆไปก่อนเดินรอบปล่องภูเขาไฟนะครับก็จะมีทำทางเดินสะดวกมากเลยเดี๋ยวนี้ ก็ทำทางให้เดินสะดวกมากครับนี่ฮะ นี่คือเอ่อร่องรอยของเอ่อภูเขาไฟที่ เกิดปะทุระเบิดในช่วงสมัยโบราณกาลมันนานมาแล้วซึ่งตอนไหนก็ไม่รู้แหละเราเกิดมามันระเบิดไปแล้วซึ่ง ภูเขาลูกนี้อ่ะมันจะเป็นเมื่อก่อนจะเป็นภูเขาไฟนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันดับไปแล้วนะครับ มันไม่ปะทุแล้ว ก็เป็นก็เหลือแต่เป็นภูเขา อ่าตามปกติ นะครับแต่ก็ ทิ้งร่องรอยเอาไว้ก็คืออันนี้ นี่ฮะร่องรอยของภูเขาไฟก็คือจุดนี้ นะฮะชื่อป้ายเขาบอก นะครับ อ่านั่นนะอ่าเขามีป้ายบอกเป็นชื่อภาษาอังกฤษว่ากระโดง วาคาโน นะครับเป็นจุดที่ภูเขาไฟระเบิด นะครับ อ่ารอบข้างเนี่ยสวยงามมากเลยครับมีแต่ธรรมชาติสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยต้นไม้สวยๆนะครับ เป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะครับต้นไม้หลากชนิด ซึ่งเพราะมันเป็นภูเขา นะครับ อ่าตรงนู้นก็เป็นจุดที่เราลงมาจากเมื่อกี้ที่เป็นพระองค์ใหญ่อยู่ข้างบนสูงสุด นะครับที่เราขึ้นสะพานไปก็จะเห็น อ่าพระองค์ใหญ่ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าจากพระองค์ใหญ่ถ้าเราเดินลงมาก็จะเดินลงมาตรงที่เขากำลังเดินลงมานั้นนะครับ นะตรงนั้น เป็นจุดที่สามารถเดินลงได้ถ้า ถ้าเราไม่มีรถสัญจรเราก็เดินลงจากจุดนั้นมาตรงนี้ได้นะครับเราก็เดินลงมาก็มีพี่น้องที่มาเที่ยว ก็เดินมาเยอะเลย นะฮะ แล้วก็เดินมานะครับเพื่อให้ได้บรรยากาศ นะครับ นะครับ พี่น้องก็เดินมาเยอะแยะเลย ก็เดินลงมาจากตรงนู้น นะครับเดินมาจาก มุมนู้นนะครับ จะเป็นจะมีทางให้ลงนะครับ
แปะน่าจะเป็นต้นแปะอ่ะ ที่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงปลูกเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับผม
ทรงมาปลูกไว้
พระองค์
ค่ะค่ะ
พระองค์พามาปลูกไว้นะครับผม
ค่ะค่ะ
แปะก็คือชื่อต้นไม้
น่าจะชื่อต้นไม้
ชื่อต้นไม้ผมน่าจะน่าจะ
มันจะเกี่ยวข้องกับแปะก็คือเมืองแปะ
อนาแปะน่าจะเกี่ยวข้องกับเมืองแปะก็คือเมืองบุรีรัมย์นี่เองนะครับเมืองแปะก็คือเมืองบุรีรัมย์นี่เองนะครับ
ค่ะบุรีรัมย์ แปะ
ตรงนี้ ทางที่เขาลงมาจากตรงจุดพระใหญ่ ลงมาตรงนี้ ถ้าเดินลงมาก็จะมาเจอกันตรงจุดนี้นะครับพี่น้อง ผมตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้ยกกล้องสูงนะเพราะว่ามันจะอ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันจะสะท้อนแสงเพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นมาจากฝั่งนี้ ถ้าสูงขึ้นไปก็จะเป็นพระอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของ อ่าภูเขาไฟเลย อ่าภูเขาไฟกระโดงนะครับเป็นเป็นจุดที่ อ่าที่ว่าอ่า อ่าเป็นจุด ภูเขาไฟที่ระเบิดและทิ้งร่องรอยเอาไว้ก็คือตรงจุดนี้นะครับพี่น้อง นะฮะเป็นจุดนี้ นะฮะ เป็นจุดนี้ นะครับ เอ่อก็กลายเป็นว่าเป็นร่องรอยธรรมชาติที่สวยงามมากพี่น้องนะฮะ ก็เลยกลายเป็นจุดท่องเที่ยว นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับ นะครับ ไป <coughs> อ่าตรง ตรงนี้ก็จะเป็นทางให้เขาเดินให้นักท่องเที่ยวเดินนะก็จะทำสะพานลงจากเมื่อกี้ที่เราลงจอดรถไว้ตรงมุมนู้น ก็จะเดินมาจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับทางขึ้นลง อ่ะทางขึ้นลง เราจะเดินขึ้นไปเลยใช่ไหม ไม่รอสมาชิกเหรอ อ่ะไม่ต้องรอสมาชิกเดี๋ยวเดินขึ้นไปก่อนก็ได้ อ้าวเด็กๆมาได้แล้วอ่าเด็กๆมาได้แล้วเด็กๆอยู่มุมนู้นสมาชิกอยู่มุมนู้นมานั่งรออยู่มุมนู้นอ่าวิ่งมาแล้ว นะครับอ่าตอนนี้ก็พาชมสะพานทางเดินสวยๆครับพี่น้อง ก็ทำก็ทำได้ดีมาก เป็นเป็น
ทำทางให้เดิน
อ่าทำทางให้เดินที่สวยงามมากเลยนะครับ สะดวกสบายแล้วก็สวย
อยากเดินใหม่อ่ะ อยากเดินใหม่
อยากเดินใหม่โอ้โหไม่เหนื่อยเหรอลูก โอ้โหเด็กบอกว่าอยากเดินใหม่ ได้บรรยากาศดีอยากเดินใหม่ก็บอกว่าอย่างนั้นนะฮะ
ผมอยากเดินใหม่
อ่านี่ก็คือสมาชิกกำลังวิ่งมาที่มาเที่ยวด้วยกันครับนะฮะ สวยงามมากสวยงามมาก
ตั้งแต่ภูเขาอันนั้นใหม่
อ่า อืมอ้าวขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ตั้งแต่ภูเขาอันนั้นใหม่พี่อยากเดิน
ขึ้นไปก่อนครับขึ้นไปก่อนครับนะฮะ รอสมาชิก อ้าวอ่ะตอนนี้เด็กๆมาแล้ว เราเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลยพี่น้อง สวยงามมากครับสวยงามจริงๆนะครับ เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจที่ สวยที่สุดในโลกเท่าที่ผมเคยเห็นมานะฮะ
เด็กๆมายืนแล้ว
<laughs> สวยงามมากสวยงามมาก
หอมมายืนตรงนี้แล้วลูกเร็ว
อ่าตอนนี้เขาจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
กิ๊กมามาถ่ายรูปตรงนี้มาลูกมา
นะฮะ
หอมลุกขึ้นอ่ะน้องกล้องมายืนตรงนี้ เดี๋ยวอาถ่ายรูปให้ ระวังขานะอ่ายืนหอมมาแล้วเร็ว เป็นไร
ขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยสิลูกขยับไปหน่อย อ้าว
หอมลุกขึ้นลุกเป็นไรขาเป็นไร
ไม่
ฮะ อะไร
เรื่องเสียมัน
เฮ้ยอ่ะคิดไปยืนตรงนู้น คิดไปยืนลูก ไปยืนหอมไปยืนเร็วเร็ว เร็ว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 โอ๊ยโทษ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 
เอ้ยเอ้ยโทษ
หนึ่งอ่ะอ่ะไปยืนตรงตรงกิ๊กอ่ะยืนตรงกุ๊กกิ๊กเร็ว
นี่ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปให้ด้วย
อ่ะอ่ะมองกล้องหน่อยลูกหอมมองกล้อง หนึ่งสอง กล้องให้ ที่ถ่ายถ่ายให้ อ่าเด็กๆ
อ่าตอนนี้สมาชิกเขากำลังพักถ่ายรูปกันอยู่ครับพี่น้อง นะให้เวลาเขานิดหนึ่ง ให้เวลาเขาถ่ายรูปอ่าเก็บไว้นิดหนึ่ง
น่าเสีย
มาสิ เอาไหน ระวังหลุมนะ มาทางนี้ลูก ด้วย
ตอนนี้ผมเงียบเพราะผมกำลังจะถ่ายวิดีโอเอ่อถ่ายอ่าถ่ายรูปด้วยครับพี่น้อง <coughs> อ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานที่เราเดินข้ามเมื่อกี้เดี๋ยวผมให้ดูซูมให้ดูไกลๆซูมให้ดูไกลๆ <laughs> มีคนอยากเล่นกล้องตากล้องอยากเล่นกล้อง <laughs> คือสวยงามมากพี่น้องเห็นไหมครับ ตากล้องอยากเล่นกล้องอ่าไปลูกไปไปไปโอเคโอเคลูกไม่ต้องพอแล้วพอแล้ว มีเอ่อเด็กๆก็อยากเล่นกล้องอยากเข้ากล้องอ้าวอยากเข้ากล้องก็เดินนำหน้าเลยลูกไป อ่าไปสมาชิกกำลังจะเดิน อ่าเดี๋ยวเราได้ไปเที่ยวจุดไหนอีกเดี๋ยวตาทะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอ่าเดินไปเดินนำลูกเดินนำ เดินนำลูกเพราะอ่า ตาจะถ่ายรูปลูกตาจะถ่ายรูป
ต้องเดินก้ม
อ่าเดินก้มๆเหรอแหมเด็ก เด็กเอ๋ยเด็กน้อย <laughs> อ่าอ่า นี่ก็คือสมาชิกที่มาเที่ยวด้วยกันครับพี่น้องไปเดินนำนะลูกโอ้ระวังให้ดีนะลูก ระวังให้ดีนะพอดีว่ามีเอ่อจุดที่ชำรุดอ่ะเดินไปเลยเดินไป เดินเดินเดินนะครับเดิน อ่าเดินไป อ่าไปไปเที่ยวกันเลยไปต่อดูว่าอ่าเขาจะพาไปที่ไหนอีก เขาจะพาไปที่ไหนอีกเดี๋ยวเราก็เดินตามกันไปเลย อ่าบอกว่าห้วยจระเข้มากนะครับ ห้วยจระเข้มาก อ้าวคลานซะแล้วคลานซะแล้ว <laughs> ข้าวหอมคลานซะแล้ว อ่าน้องซีนไม่เอาลูกไม่เอาไม่เล่นเท้าไปเดินไปลูกเดินไปไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไป อ่าตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปขึ้นรถ
จ้าแล้วกลับมานะ
อ่าทางที่เรากลับมาเมื่อกี้ไปเดินไป เราก็จะเดินไปขึ้นรถ นะครับเพื่อจะไปจุดต่อไป
ป้าไปรออยู่นู่นเลย ตะพูนขึ้นรถไหมเด็กๆก็อยากข้ามสะพานอีกรอบนึง
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปรอรถอยู่นู่น
อ่าเดี๋ยวไปรอรถอยู่ที่นู่นก็ได้เดี๋ยวเดินข้ามสะพานไปอีกรอบหนึ่งเด็กๆอยากเดินอีกรอบหนึ่งติดใจครับพี่น้องเด็กๆมาเที่ยวแล้วติดใจอยากเดินอีกรอบหนึ่ง อ่าสนุกไหมลูกสนุกไหม สนุก ชอบไหม ชอบสวยไหม สวยมากบอกว่าสวยมาก ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรลูกรู้ยัง เรียกว่าอะไรลูกน้องก้องเรียกว่าอะไรลูกตรงนี้ เขากระโดง เขากระโดงลูกตรงนี้เขาเรียกว่าเขากระโดง อ้าว จัดให้สมาชิกห้าสมาชิกตัวน้อยๆมาเที่ยวบอกว่าชอบตรงสะพานตรงนี้ต้องเดินอีกรอบหนึ่ง <laughs> เดินอีกรอบหนึ่งเราต้องเดินอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง อ่าเอาใจสมาชิกที่มาเที่ยวด้วยเราต้องเดินอีกรอบหนึ่ง อ่า เดินที่ลูกไปเดินไปเดินไป โอ้แต่ก็สวยจริงๆไม่น่าเด็กๆถึงได้ชอบตรงนี้สวยจริงๆสวยมากสวยมาก
หอมตามไปก่อนแล้ว
สวยมากๆอ่ะ จะลงไปไหนลูกตรงตรงนี้มันก็เดินข้ามไปนู่นมันจะไกล อ้าวอ่า ปึ๊บอ่าเดินไปลูกเดินไปครับ อ่าเดินไปไปเดินทางนู้นนะลูกจะได้เข้ากล้องด้วย อ่า มันก็อาจจะโยกเยกด้วยนะครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสะพานที่ก็แขวนไว้เป็นสะพานแขวน นะครับเป็นสะพานแขวน สวยงามมากครับสวยงามมากครับ มาจุดเดิมที่เราเอ่อเดินไปแล้วรอบหนึ่งพอดีเด็กๆเขาอยากเดินอีกครับผมก็เลย อ่าต้องเดินมาด้วยนะครับจะได้พาพี่น้องมาดูด้วยอีกรอบหนึ่งนะครับ
ยืนยันอย่างนี้
อีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะจุดเดิมนี่ต้องเป็นจุดปล่องภูเขาไฟตรงนี้นะครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวผมซูมให้ดูตรงนู้น อ่าเนี่ยฮะ นะครับ อ่าไปต่อกันเลยตอนนี้สมาชิกก็ข้ามไปตรงนู่นแล้วแต่ผมยังเดินอยู่นี่เลย มัวแต่เก็บบรรยากาศดีๆเอาไว้นะครับพี่น้อง